เราไปต่อกันที่สถานการณ์ความไม่สงบในเยอรมนีนะคะเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์กราดยิงในเมืองมิวนิกค่ะล่าสุดทางตำรวจก็สามารถระบุตัวและชื่อของคนร้ายได้แล้วนะคะแล้วก็ตรวจสอบภายหลังพบว่าเขามีอาการทางจิตแล้วก็มีพฤติกรรมที่หมกมุ่นเกี่ยวกับเหตุรุนแรงด้วยค่ะ นายโรเบิร์ต ไฮมแบเกอร์ผู้บัญชาการตำรวจแคว้นบาวาเรียของเยอรมนีได้แถลงเมื่อวันอาทิตย์ว่ามือปืนวัย 18 ปีที่ก่อเหตุกราดยิงในเมืองมิวนิกเมื่อวันศุกร์
Am Tatort konnten 58 tatrelevante
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง 9 รายและก็บาดเจ็บกว่า 30 คนนั้นเป็นวัยรุ่นเชื้อชาติอิหร่านสัญชาติเยอรมันตามที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้โดยมีชื่อว่าเดวิดอาลีซันโบลีซึ่งเคยมีประวัติป่วยทางจิตจนต้องเข้ารับการบำบัดรักษาทางจิตเวชถึง 2 เดือนเมื่อปี 2558 ที่ผ่านมาและตอนนี้เขายังคงมีสถานะเป็นผู้ป่วยนอกที่ต้องเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่องจนถึงวันเกิดเหตุ นายโทมัส ไตรเคาส์คอสอัยการเมืองมิวนิกแถลงในโอกาสเดียวกันว่านายซันโบลี่มีประวัติป่วยเป็นโรคกลัวสังคมหรือว่า SAD เป็นเด็กที่ถูกข่มเหงรังแกในโรงเรียนมาก่อนและเขาก็เลยกลายเป็นคนที่หมกมุ่นกับการเล่นวิดีโอเกมโดยเฉพาะเกม Counter Strike และหมกมุ่นกับข่าวสังหารหมู่เป็นอย่างมาก
Lagen ärztliche Behandlungsunterlagen gefunden, die auf eine
เจ้าหน้าที่สอบสวนพบหลักฐานหลายรายการที่บ่งชี้ว่านายซันโบลี่วางแผนล่วงหน้านานนับปีในการก่อเหตุสังหารหมู่ในกรุงมิวนิกโดยเฉพาะในบริเวณร้านแมคโดนัลด์ที่เกิดเหตุเมื่อวันศุกร์โดยการศึกษารายละเอียดจากการก่อเหตุสังหารหมู่ 77 ศพของนายอันเดอร์สเบริงเบรวิกในนอร์เวย์เมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ